คนน้องอินเนี่ย
เอามึงว่า
เขาเป็นคนใจดีเหมือนกับพ่อเลยนะเพราะผ้าถุงใหม่ๆ แต่ว่า นี่นะใหม่ๆเลย จะให้ป้าเขาใส่นะนี่ ซื้อมาต้องสามร้อยนะน้องอิดบอกว่า
โอ้โห
เพราะมาที่แล้วน้องอิด
สวยสวย
มา พอเรามาส่งเขาเขาให้นี่น้องอิดก็เป็นห่วงเขานะแล้วก็ลูกชายเขาก็เนี่ยตอนนี้พรุ่งนี้น่าจะไปทำกับผมแล้ว แล้วผมก็จะพา ป้าเขากับลูกชายกลับไปนอนที่บ้านผมนะหมออิดหมอเดี๋ยวพาลองให้ป้าเขาใส่ดิ ใส่ถูกป่ะ
คือก็ยังกับใส่เออยังกับกามุ่งวะ
เรื่องก็ตื่นยอดครับ
ก็คือวันนี้เห็นพ่อเราเออเราเอาตัวก็พอดีมันก็
นี่ป้าเขาจะลองใส่นะ
ไม่รู้ใจก่อน
โซบ้าก่อน
บ้ากับบ้ากับบ้าบ้า
เขาชอบเลยนะทุกคน
จะดีแล้วว่าอุ้ยกูบอก
นี่ป้าเขาก็เคยใส่ผ้าถุงนะทุกคน ปกติเขาจะใส่ผ้าถุงแล้วแต่ก็ลูกชายเขาดีใจมากเลยนะที่ว่าเรามาเจอที่ไหนได้อยู่ตรงไหนทุกคนอยู่แค่ใต้ถุนนี้ผมไม่รู้ว่าใต้ถุนนี้มีศักดิ์สิทธิ์อะไรเดี๋ยวผมจะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนรวมทั้ง พี เอส ซี ด้วยครับผม คนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ลุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมความจริงก็คือความจริงนะทุกคน ซึ่งในช่วงวันนี้ทั้งวันแล้วก็เมื่อคืนอ่ะผมตามหานะ แล้วก็ต้องกลับมาส่งน้องเรโอตามหาก่อนที่จะเจอโอ้โหทุกคนประมาณตีสามก่อนเลยนะละตาผมนี่บวมเลยผมไม่ได้นอนแล้ววันนี้ ผมว่าซึ่งไปคุยกับข่าว พี เอส ซี หรือว่าป้านาบางคนคิดว่า เขาอาจจะ หนีกลับไปฝั่งพม่าไม่ใช่นั้นทุกคนเหตุการณ์นั้น อยากจะมีอะไรปิดตาสักอย่างหนึ่งทุกคน โอกาสนั้นโอ้โหเราอุตส่าห์ไปหาทั่วเลยนะ พูดได้คำเดียวว่า แทบพลิกแผ่นดินตามหาก็แล้วกันพอเราไปตามหาคือว่าไปตามหาในห้องน้ำก็ไปแล้วก็ตามหาที่ ในป่าหรือว่าที่ลูกชายกับพายนี่นี่ไปหมดเลยแล้วลูกชายวันเนี้ย แล้วเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะเจอเขาเขาหยุดนานทุกคนรู้ไหม ช่วงที่เขาออกมาดื่มน้ำนะทุกคนเจอพอดีเขาไม่ได้หลบไปไหนนะเขาเข้าไปอยู่ใต้ถุนบ้านเลยทุกคนผมตกใจเลยแล้วทำไมตอนที่เรามาตามหามาคุยนั้นเขาไม่ออกมาเขาคิดว่าผมเนี่ยเป็นสายให้กับตำรวจหรือว่าอะไรหรือว่าจะจับเขาเข้าคุกอย่างนู้นอย่างนี้พอรักษาให้ที่ไหนได้เขาคิดผิดนะทุกคน ถ้าผมจะทำนั้นคือผมจะไม่รักษาอย่างนู้นอย่างนี้นะจะไม่ส่งโรงพยาบาล ผมช่วยเขา ด้วยใจจริงแล้วก็ ผมเนี่ย กะว่าฝากไว้กับ ป้ากับยายเขานะแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแล้วก็ผมจะไปดูสถานการณ์ของเขาว่าเขาจะหนีอีกหรือเปล่าแล้วก็เอาอย่างนี้นะทุกคน พี เอส ซี บางคนบอกว่าให้กลับมาอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงไหนก็ได้นะแต่ว่าอย่าไปอยู่ที่อื่นเขาจะห่างกับ ลูกชายเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนแต่เนี่ยตอนนี้ลูกชายเขาก็อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงบ้านป้าเขาแล้วก็ แม่เขาก็อยู่ด้วยกันนะทุกคนเดี๋ยว เราจะไปดูแล้วก็ พี เอส ซี บางคนบอกว่าให้ตามหาให้เจอผมก็ภาวนาในใจแล้วก็ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นะทั้งแปดท่านเนี่ย ผมนั่งสมาธิเนี่ย ขอขอกับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ให้เปิดทางให้ ยายป้าคนนั้นกลับมานะเราสักพักหนึ่งเนี่ย เขายังกับหิวน้ำนะกระหายน้ำอ่ะทุกคนเดินออกมานี่ผมตกใจเลยช่วงตีสี่เนี่ยเราไปเอ้ยตีสามเนี่ยไปตามหาแทบตายตาผมบวมยังไม่หายนอนก็ยังไม่อิ่มนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ชมกันดูว่าเขาอยู่ยังไงได้กินข้าวยังไปสอบถามแล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่นั้นแต่ว่า เสื้อผ้าของ หลานสาว ของผมคือว่าน้องสวยกับน้องอินเนี่ยได้บริจาคให้นะประมาณก็สิบกว่าตัวนะทุกคนรวมกันแล้วประมาณสิบกว่าตัวแล้วก็จะเขาไม่ชอบเสื้อผ้าพวกนั้นเขาบอกว่าเขาชอบผ้าถุงผ้าถุงนี้เขาชอบใส่แล้วก็เสื้อเหมือนคนคนแก่ยังไงไม่รู้ผมก็พูดไม่ถูกนะทุกคนเอานี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดู ยายป้าที่ผมฝากไว้กับลุงกับป้าเขานะตอนนี้รู้สึกว่าเขาหายดีแล้วก็ ผมกลัวเขาจะหนีกลับไปนะตอนนี้จะมี พี เอส ซี คนหนึ่งบอกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องส่งกลับมานะเขาบอกว่าสงครามยังไม่สงบนะแต่ว่าผมได้ข่าวว่าสงบแล้วแล้วก็ พี เอส ซี คนหนึ่งบอกว่ายังไม่สงบผมก็ไม่กล้าส่งนะแต่ลูกชายเขาตอนเนี้ย เขาทำงานแล้วก็เงินของลูกชายเขาเนี่ยมันก็อยู่ในกระเป๋านี่นะทุกคนผมยัง ไม่ได้ทำเลยนะผมกะว่าจะฝากเข้าธนาคารให้เขาแต่ว่าผมจะไม่เอาอีกนะนะผมจะเอาเงินก้อนเนี้ยมาให้ลูกชายเขาแล้วก็ มาให้กับแม่เขาจะได้ อยู่กับป้าเขาเนี่ยจะได้เออช่วยกันใช้จ่ายนู่นอย่างนี้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนเพราะผมฝากกับป้าเขาผมก็เกรงใจนะเพราะเขาจะนอนกินอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะผมช่วย ช่วยเขานะแต่ว่าถ้าเดือดร้อนอะไรขอแค่ให้ป้าเขาลุงเขาแค่โทรมาบอกผมผมจะนำข้าวของไปให้ทุกคนและในช่วง ช่วงกลางวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรือว่าไม่ได้ลง YouTube ให้ พี เอส ซี ได้เห็นนะเพราะผมก็ เอาข้าวไปให้แล้วก็ปลาปองแล้วก็พ่นนมเนี่ย โอ้ลูกชายเขาแบบว่าร้องไห้นะเขาบอกว่า เกิดมาไม่เคยเจอคนแบบว่าดีนี่นะพอมาเจอผมเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหครั้งแรกในชีวิตของเขานะเขาบอกทั้งที่ว่าเขาเคยไปขโมยอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็เอา เงินนั้นนะไปซื้อของอย่างนู้นอย่างนี้กลับมาเลี้ยงแม่เขา เขาแบบว่าเขามาเจอผมทับเป็นคืนมาเจอเขาที่ไปขโมยเครื่องอย่างนี้นะเขาจะจับส่งตำรวจแต่ผมอ่ะเห็นใจเพราะประสบการณ์อย่างนั้นผมก็เคยผ่านมาทุกคนก็น่าจะเคยผ่านมานะจะมีไอ้จุเนี่ย อันนี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดู ป้าคนนั้นกับลูกชายเขานะทุกคน เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมต้องขี่รถไปไกลเดี๋ยวไปถึงนู้นผมจะถ่ายดูอีกทีนึงว่าเขาจะนอนยังไงเขามีมุ้งหรือเปล่านะทุกคนผมก็ไม่มีมุ้ง แต่ว่าต้องไปดูก่อนถ้าไม่มีมุ้งเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะซื้อมุ้งเอาไปให้เขานะเอานี้เพื่อไม่เสียเวลาเราไปกันดีกว่าไป ก็เอาเลยครับทุกคนก็เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงนะผม กะว่าจะมาคนเดียวพอดีเลย ซึ่งน้องอิดก็นี่อยู่นี่
สวัสดีค่ะ
น้องอิดก็เขาชอบช่วยเหลือคืนเหมือนกันนะเหมือนกับผมนะเพราะอนาคตข้างหน้าเขาน่าจะ ทำบุญเหมือนกับผมนะเพราะเจอเหตุการณ์อย่างนี้เขาก็จะมาแล้วน้องอิดซึ่งเขาอะไรมา พัดทุงจะมาให้ป้าเขานะทุกคนนี่ พัดทุงไม่มาเลยซื้อมาเท่าไหร่
เจ็ดเออสามร้อย
อ๋อซื้อมาสามร้อยโอเคน้องอิดเขาซื้อ พัดทุงมาให้ป้าเขาสามร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูป้าเขากับลูกชายเขาไป เดี๋ยวเราจะพาลูกชายเขากับ ป้าเขากลับไปอยู่บ้านผมเลยนะเพราะผมซึ่งได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วบอกว่ากลับไปอยู่ได้แต่ว่า เพราะเขาอพยพมาคือว่าเดือดร้อนแต่ว่าแค่อาศัยมาอยู่ชั่วคราวนะทุกคน แต่ถ้าตรวจสอบผมก็อาจจะ ตัวไม่เป็นไรนะ นี่ พอน้องอิดก็ เขาชอบช่วยเหลือคืนเหมือนกับผมนะ แล้วก็ที่เจอผมไม่รู้ว่า ยังอยู่ อ๋ออู้เลยมั้ยสวัสดีครับมาเจอ สวัสดีครับพระเจอ
ครับ
อ้าวนี่ทุกคน ยังอยู่ในอ๋อ ไม่มีมุ้งนี่ว่ะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยน้องอิดเนี่ยจะเอาผ้าถุงมาให้ เออ นักเท่าท่อไอ้ที่
เอามุ้งว่า
เนี่ยทุกคนน้องอิดเนี่ย
เอามุ้งว่า
เขาเป็นคนใจดีเหมือนกับพ่อเลยนะเพราะผ้าถุงใหม่ๆ แต่ว่า เนี่ยนะใหม่ๆเลย จะให้ป้าเขาใส่นะนี่ ซื้อมาต้องสามร้อยนะน้องอิดบอกว่า
โอ้โห
พอมาที่แล้วน้องอิด มาพอเรามาส่งเขาเขาให้เนี่ยน้องอิดก็เป็นห่วงเขานะแล้วก็ลูกชายเขาก็เนี่ยตอนนี้พรุ่งนี้น่าจะไปทำกับผมแล้ว แล้วผมก็จะพา ป้าเขากับลูกชายกลับไปนอนที่บ้านผมนะหมออิดหมอเดี๋ยวพาลองให้ป้าเขาใส่ดิ ใส่ถูกป่ะ
เธอก็ยังไฟเออยังกามุ่งวะ
แล้วก็ตื่นยอด
ขึ้นแต่ละ
นี่ป้าเขาจะลองใส่นะ โซบ้าก่อ
บ้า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 
เขาชอบเลยนะทุกคน นี่ป้าเขาก็เคยใส่ผ้าถุงนะทุกคน ปกติเขาจะใส่ผ้าถุงแล้วแต่ก็ลูกชายเขาดีใจมากเลยนะ ที่ว่าเรามาเจอที่ไหนได้อยู่ตรงไหนทุกคนอยู่แค่ใต้ถุนนี้ผมไม่รู้ว่าใต้ถุนนี้มีศักดิ์สิทธิ์อะไรเดี๋ยวผมจะส่งดูนะ เราตามหากันโอ้โห นี่เขา นี่นะทุกคน เขาอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วเราตามหากันทั่วเลยไม่เจอทุก แล้วก็โอ้โห พอเรามาเจอที่ช่วงตีสามเขาหิวน้ำไง แล้วเขามาดื่มน้ำคือว่า ต้องมาดื่มตรงนี้นะทุกคน เรามาดื่มวันนี้แล้วก็ นี่เลย ผมก็ดีใจมากลูกชายเขา เคียวเลยมาด้ามาได้กี่ดอเออ เยสกอนเนาะ
เออ
นะพวกก็
แค่แค่ไงเลยอ่ะ
อืมพรุ่งนี้เขาจะไปทำงานนะแล้วก็เงินอีกก้อนหนึ่งก็อยู่นี่นะทุกคนเดี๋ยว ผมใส่ แล้วก็เงินของเขาทุกคนแต่ว่าเดี๋ยว นิดหน่อยแล้วถือพะเยา นี่นะทุกคนที่ลูกชายเขาไปทำงานมาได้ได้อยู่สองพันกว่าบาทนะพอทำอยู่ได้สามวันนะ แวะเอาเงินวิดอเออ ฮิดากินะวิดอฮิแล้วนโมตีหรอจีวะเนี่ยมันเออ
เออเออ เอาเอเออเอเฮกี่มัวยะ
เพราะ อืม อืมเออฮิดากิทุกคนเขาบอกว่าเงินก้อนนี้เขาจะให้แม่เขา
มาเด
ทุกคนแล้วก็ป้าเขาก็ใจดีนะป้าเขาก็ พอมาฝากไว้โอ้โหให้วันนั้นป้าเขากับลุงเขาโอ้โหเขาตกใจมากเลยนะเขาต้องรีบโทรหาผมแล้วก็น้องอินเนี่ยคือว่าเขามาส่งกับผมโดยตรงเลยเขาก็ กลัวว่าเกิดอะไรขึ้นมานะเขาก็เลยต้องรีบ มาช่วยแล้วก็พอ เอาน้องอิดแบบตัดสินใจนะพอดีเลยเขา ไปเรียนเนี่ยพ่อกับแม่เขาให้วันละยี่สิบยี่สิบหรือว่าสิบบาทเขาเก็บออมสินไว้คือว่าออมสินของเขานี่คือว่าเขาแค่ออกมาเพื่อที่ว่าจะไปซื้อผ้าถุงให้กับป้าคนนี้นะแบบว่าน่าจะถูกโฉลกกันนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกับป้าเขาว่า ทำไมเขาต้องหนีช่วงนี้ฝนตกหนักแต่ว่า ผมต้องคุยภาษากะเหรี่ยงนะทุกคนถ้าภาษาไทยแล้วอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะ เฮ้พอพอในปฏิ แล้วก็นาไปเนี่ยเออเนี่ยเล็กที่อุบละตาจุพันดุอ่ะ ตาจุพันดุ อ๋อ ตาจุพันดุดอนนั่นแหละหนูผู้วันเนี่ยเล็กอิชา
เทพดุ
อ่ะ
เออละเอียดชาวดอ
เลชา
พี่พูดแล้วดอกเท่าไหร่
อ๋อและอิชา เบลอกกันลิง
ก็เลยชู
ทุกคน เขาปวดขี้แล้วก็ลมพัดใหญ่นะลมพัดหนักมากแล้วก็เขากลับมาไม่กล้านั่งบนบ้านนะเพราะสังสีนี้คุกคาคุกคาเขาเลยหนีเข้าไปหลบตรงใต้ถุนบ้าน
ชูเนาะ เออแค่อี
แล้วก็ป้าเขาคิดว่าเขาหายตัวนะ แล้วเขาก็กลัวมากแล้วก็ช่วงฝนตกแล้วก็ลมพัดแรงมากเลยผมคิดว่าเขาหายไปไหนเดี๋ยวเนี้ย เออมาแล้วมันอยู่ชื่อนี่นะโอเคโอเคจะมี พี เอส ซี คนหนึ่งบอกว่าจะส่งเสื้อผ้าให้กับ ป้าเขานะแต่ว่าต้องขอบคุณด้วยครับผมถ้าส่งมาเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อผ้านั้นมาให้กับป้าเขาแล้วก็ลูกชายเขาแต่ลูกชายเขาตอนนี้ก็ เขาก็หุ่นเท้าผมผมมีเสื้อผ้าให้ใส่เยอะๆนะแต่ว่าเหลือแต่ป้าเขาเนี่ยแต่ว่าดูใส่เสื้อนี้ตั้งแต่ไอ้รอบที่แล้วผมมาส่งนะแต่ว่า
งั้น
เสื้อผ้าที่ของน้องอิดกับน้องสวยนี่ผมเตรียมพร้อมไว้เสร็จแล้วแต่ว่าผมจะนำกลับไปอยู่ที่บ้านผมนะผมกลัวว่าจะอยู่ตรงนี้แล้ว เขาจะหนีอีกรอบหนึ่งผมก็เป็นห่วงเขานะเคยซื้อขี้กับกีอุกีอุโดยยาว ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปอยู่ที่บ้านผมนะสองคนแต่ว่าลูกชายเขาเนี่ยปกติอยู่กับผม พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ลูกชายเขาแบบว่า เขาแบบไม่มีกำลังใจทำงานหรือว่าจิตใจ สักอย่างนะแล้วก็เนี่ยแม่เขาเนี่ยซึ่งตามหาทั้งคืน จนมันถึงตีสามเนี่ยเขาหิวน้ำเนี่ยเขาแค่นอนแค่ใต้ถุนบ้านนะทุกคนแล้วก็เขาเดินออกมาเนี่ยพอผมกำลังนั่งคุยกันว่า คืนนี้ตีสามแล้วเราหาไม่เจอละพรุ่งนี้เราค่อยหาใหม่ถ้าหาไม่เจอเราต้องแจ้งกับผู้ใหญ่หรือว่าให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันหานะ ที่ไหนได้เรานั่งคุยกันสักพักหนึ่ง เขาเดินออกมาปุ๊บผมก็ตกใจเลยเอาป้าเขามาจากไหนแล้ว ปกตินะฝนตกมาเนี่ยตัวเขาจะเปียกแต่ไม่เปียกเราถามว่าไปอยู่ที่ไหนมาเขาบอกเขาได้ยินเสียงแล้วนะ แล้วเรามากัน หลายคนเนี่ย มารอบแรกเนี่ย สมุนของผมเนี่ยหรือว่า คนที่แบบว่ารุ่นน้องของผมนะทุกคนเขามากันห้าหกคนเนี่ยเขามาคุยกับลุงเขาเนี่ยเขาได้ยินเสียงเขากลัวคิดว่าเป็นพวกตำรวจหรือว่าอะไรสักอย่างนึงแล้วก็รอบสองผมมาตาม ผมก็ มาอีกทีนึงนะฝน หยุดตกเนี่ยพอผมมาปุ๊บเนี่ยเขาได้ยินเสียงผมกับลูกเขาเนี่ยเขาจะออกมาก็ไม่กล้าออกมาเขากลัวว่าจะโดนจับหรือว่าลูกลูกชายเขาหลอกล่อให้ออกมาแล้วก็มอบตัวโดนจับหรือว่าที่ไหนได้ผมจะไม่คิดทำอย่างนั้นทุกคน เออเนปลีเหรอ อืมเขากลัวนะทุกคนเขาคิดว่าจะโดนจับ ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเราช่วยเขาได้เต็มที่ได้แค่นี้แต่ว่า ผมจะพาลูกชายเขา กลับบ้านเขากลับไปอยู่ที่บ้านผมก่อนนะเพราะตอนนี้ พี เอส ซี คนหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปส่งที่ฝั่งไปเรียงนะตอนนี้เกิดสงครามใหญ่เลยแต่ครั้งแรก แม่เขาหายดีแล้วก็ลูกชายเขาถ้าได้เงินก้อนหนึ่งแล้วผมกล่าวว่า จะกลับไปส่งเขานะแต่ พี เอส ซี คนหนึ่งบอกโอ้โหบอกอย่างนู้นว่าสงครามนี่มัน ยังไม่เลิกเลยนะผมก็ไม่กล้ากลับไปส่งนะถ้ากลับไปส่งอย่างกับว่าเราเอาชีวิตสอง สองแม่ลูกแม่กับลูกชายเนี่ยเอาไปเสียนะแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นทุกคนผมจะ กลับไปเก็บไว้ที่บ้านผมแล้วก็ให้ลูกชายเขาไปทำงานปกติเพราะเพื่อนผมก็โทรมาทำไมวันนี้เขาไม่มาทำงานผมว่าไม่กล้าเล่าให้ใครฟังนะทุกคน ผมกลัวเขารู้ว่าพวกต่างด้าวหรือว่าพวกอะไรหลบหนีมาอยู่กับผมนะผมจะไม่เล่าให้ใครฟังแค่ ผมบอกว่าเขาไม่สบายนะทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อไม่เสียเวลานะทุกคนก็เห็นกันแล้ว พี พี เอส ซี คนไหนที่คิดจะส่งเสื้อผ้าหรือว่าสนับสนุนพวกอะไรมาก็ มาให้ได้ครับให้ได้นะทุกคนเพราะส่งมาทางมิสเตอร์แฟงหรือว่าชื่ออาจารย์ดุงคนล่าท้าผีนะทุกคนแต่ว่าส่งมามิสเตอร์แฟงเนี่ย เขียนว่าอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีเนี่ยมาส่งให้กับยายป้ากับนี่เป็นเสื้อผ้าเก่าๆที่ พี เอส ซี หรือว่าไม่ได้ใช้หรือว่าจะเป็นพวกมาม่าหรือว่าอะไรพี่พี่ๆคนไหนที่ใจดีก็ส่งมาให้ก็ได้นะครับผมเพราะถ้าส่งมาแล้วผมจะทายอีกทีหนึงว่าพี่คนไหนที่ส่งมาให้พี่คนไหนส่งมาให้เราจะได้บุญด้วยกันนะทุกคนเพราะผมตอนนี้ก็ ผมรู้สึกว่าผมก็ช่วยคนหลายคนนะตอนนี้งบผมก็อาจจะมีน้อยผมก็มาช่วยได้แค่นี้นะทุกคนเอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้ผมกับน้องอีทกับ น่าจะเป็นรุ่นน้องนะทุกคนกับน้องสาวกับป้าเขาแล้วก็ลุงกับยายนะต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนในค่ำคืนนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าพี่คนไหนส่งข้าวของหรือว่าส่งอะไรมาให้เราจะนำข้าวของเนี่ยมาให้ป้าเขานะ ต้องขอบคุณ พี เอส ซี คนหนึ่งที่บอกว่าจะมีเสื้อผ้าเยอะๆจะมาส่งนะในค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อนครับสวัสดีครับ